สวัสดีครับกิตติครับผม YouTube Channel กิตติคนคำนวณ กับเพจ Facebook กิตติคนคำนวณครับ คลิปนี้วันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เอาเอามาเกริ่นนำก่อนนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า เป็นการนำเสนอตัวเลขที่ที่ได้มาจากการจับสังเกตผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังนะครับ บ่ได้รู้ว่า หวยมันจะออกตัวไหนนะครับผลสลากจะออกตัวไหนนะครับแต่การันตีด้วยผลงานหกงวดที่ผ่านมาครับผม อันนี้ต้องขอคุยนิดนึงเพราะปกติผมไม่ค่อยได้คุยนะครับหกงวดที่ผ่านมานี่ผม ไม่ค่อยได้สรุปผลงานตัวเองนะ <laughs> นะครับเพิ่งสรุปงวดวันที่เท่าไหร่วันที่สิบหก เมษายนที่ผ่านมานี่แหละนะครับ ห้าเก้าแปดนะครับ ก่อนหน้านั้น มาทุกงวดครับผมตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับยังไม่ขาดเลยหนึ่งกุม หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ จนถึงวันที่ สิบหกเมษายนที่ผ่านมานี่แหละมาทุกงวดครับไม่มาเฉพาะงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมงวดเดียวนะครับปีนี้ หกงวดติดต่อกัน เลขกิตติครับปกติบนปกตินะครับมีหกตัวครับ มีหกตัวมันจะเป็นบนสองตัวล่างสองตัวอีกสองตัวที่เหลือนะครับ เอาไว้เป็นตัวรองสำหรับวินเพิ่มเติมนะครับ นะ ผมได้เลขมาแล้วสี่ตัวครับ เลขเด่นๆเลยนะครับสี่ตัวนี่เอา ฟังเอา <laughs> ผมก็สามารถ แปะตัวเลข บนหน้าจอได้นะครับผมเพราะฉะนั้นฟังเอาเด้อพี่น้อง เอาสี่ตัวไปก่อนนะนี่คือตัวเด่นเลยนะครับ ห้าศูนย์สี่สาม ห้าศูนย์สี่สามนะครับ นี่ตัวเด่นเลยครับ ผมสิว่างหากับศูนย์บนครับผม หากับศูนย์เด่นที่สุดครับ ชนกันหลายหลักเลยครับ หน่วยล่างกับหาครับผม สิบบนกับหานะครับ สิบล่างศูนย์นะครับ อันนี้หลักหมื่นกับศูนย์ครับหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งนะนะครับ ผมบ่ได้ <laughs> ผมบ่ได้หวังแค่ ถ่ายสามตัว ถ่ายสองตัวนะครับ <laughs> เลขศูนย์ก็เลขหาเด่นครับ แต่ว่างวดนี้ผมว่างศูนย์กับหาบนน้ำกันเลยครับ ผมสิจับเลขหาเป็นตัวเด่นครับ เลขศูนย์เป็นตัวรองครับ สำหรับบนนะครับ ส่วนล่างครับผม จับสี่กับสามครับ ผมสิให้เลขสี่เป็นตัวเด่นครับเลขสามเป็นตัวรองครับ หากับศูนย์บนนะครับ มา หาเด่นครับผม สี่กับสาม ลางครับ สี่เด่นครับ สามรอง อีกสองตัวที่เหลือนะครับผม มันมีตัวร่อง มันมีตัวเสริมอีก หลายตัวนะนะครับ มีสองมีหกมีแปด มีเก้าครับผมสองหก แปดเก้ามีอยู่สี่ตัวนะ นะครับเพราะฉะนั้นผมจะตัดให้มันเหลืออีกสองตัว เพื่อมาร่วมกับตัวเด่นที่ผมแจ้งให้ทราบ เมื่อกี้ครับห้าศูนย์สี่สาม ให้มันเป็นหกตัวให้ได้นะครับ เอามาแปดตัวก็ครับเพราะว่าตั้งหกตัวก็หลายแล้วเนาะ <laughs> นะหกตัวบางท่านก็บอกว่าหลายแล้วนะครับ งวดที่แล้วเนาะ ผมก็ลืมสังเกต ผมก็ลืมขี่คุยนะครับ ผมว่างหากับเก่าบนเนาะ ผมว่างหากับเก่าบน หากับเก่ากับเด่นอีหลีเนาะ เด่นทั้งหาทั้งเก่าเลยเนาะห้าเก้าแปด น่าเสียดายถ้าผมจับเหล็กแปดกับเหล็กสามเด่นงวดที่ผ่านมานี่ ไม่ได้สามตัวตรงๆตัวเน้นๆแน่นอนเลย <laughs> โอ้น่าเสียดายครับ เอา เอาหาศูนย์สี่สามไปก่อนนะพี่น้อง เลขสี่ตัววิ่งไปเลขชุดสองตัวก็จะได้สิบหกชุด วิ่งไปเลขชุดสามตัวแบบเบอร์เบิร์นบ่ต้องมาหาม มันได้สี่ชุดครับ ห้า ศูนย์สี่ห้าศูนย์สาม สี่ศูนย์สาม แล้วก็ยังไง อ่า สามสี่ห้า ห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์สาม ศูนย์สี่สามสามสี่ห้า นี่แหละครับเลข สามตัววิ่งจากเลขชุดสี่ตัวมันสิซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวสี่ชุดครับ เลขสามตัววิ่งจากเลข วิ่งหาอาซี่ตัวนะครับมันสิ วิ่งไปเลขชุดสามตัวมันสิได้ทั้งหมด สี่ชุดครับแบบบ่เบิ่นบ่ต้องมาหาม รอในคลิปต่อไปแหละครับผมก็สิลงเรื่อยๆแหละแต่ว่าตัวเน้นๆก็ตามนี้เลยครับ ห้าศูนย์สี่สามครับ ผมมาสิลงสูตรหวยเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันสิลงแต่แต่ Facebook อ่าบน YouTube ครับผมบน Facebook ผมลงบ่ได้เนาะ กะเข้าไปกดติดตามบน YouTube นั่นนะครับได้ผู้ใดอยากได้สูตรหวยนะครับ เพราะว่าบน Facebook อ่ะ ค่อนข้างสิละเอียดอ่อนนะครับ แผ่นกล้องไปบนกระดาษที่มีตัวเลข อ่ามันก็บ่ได้ทุกครั้งนะครับบ่ได้ทุกคลิป แต่ว่า ถ้าระบบ เอ ไอ เคยตรวจจับเมื่อไหร่นะครับ เขาก็จะตรวจจับเรื่อยๆสุ่มจับสุ่มตรวจเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น นะผมสังเกตมานานแล้ว <laughs> เขาจะสุ่มตรวจเราเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราทำผิดกฎ บ่อยๆนะครับเขาจะสุ่มตรวจเราบ่อยความถี่ในการตรวจก็จะบ่อยขึ้นนะครับใครทำคอนเทนต์ แล้วรู้จักสังเกตก็จะสังเกตดีว่าคลิปแบบไหนนะครับ ที่ทำแล้ว โดนแบนโดนเตือนบ่อยๆติดเหลืองบ่อยๆก็จะ รู้ทางเองนะครับผม โอเคครับเจอกันในคลิปถัดไปครับ <laughs> อันนี้เสร็จเหงื่อครับอากาศร้อน เสร็จเหงื่อบ่ได้ บ่ได้เก๊กอย่างใดๆทั้งสิ้นครับไม่ได้เก๊กใดๆทั้งสิ้นครับผม เอาห้าศูนย์สี่สามครับมันหมานสุขุมสุขคนครับเอาไปเลือกซื้อลอตเตอรี่แล้วกันครับผม สวัสดีครับ